โผล่เคลียร์อีกรายไม่ใช่ดาราแอบท้องใกล้คลอดลั่นหยุดเมาได้เลย หลังจากที่มีข่าวลือว่ามีดาราแอบซุ่มตั้งท้องจนใกล้คลอดทำให้ชาวเน็ตชี้เป้าคนในวงการตามคำใบ้ก็หลายคน รวมถึงดาราสาวคนนี้ด้วยจั๊กจั่น อคัมย์สิริ เพราะมีบางคอมเมนต์บอกว่าใช่จอจอหรือเปล่า งานนี้ได้เจอเจ้าตัวในกองละครเรือนชฎานางของทางช่องแปดเลยมีคำตอบมาว่าไม่ใช่ดิฉันค่ะ เพราะในข่าวบอกว่าอายุ สี่สิบ บวก ซึ่งฉันยังไม่ถึงตัดดิฉันออกไปได้เลย ส่วนที่ชาวเน็ตมาพิมพ์ว่าจอจอคงเป็นชื่ออื่นหรือเปล่า ยืนยันว่ายังหุ่นดี slender ยังไม่มีบุตรธิดา ถึงแม้ว่าอยากมีก็ตาม ย้ำว่าไม่ใช่ดิฉัน กองละครยังถ่ายได้อยู่นะคะ